สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเก่งก็จะมาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะที่ดูแลรูปร่างกระชับสัดส่วน,นกับสาวๆน,นะคะที่มีปัญหาเรื่องพุงนะคะพุงหนาขาใหญ่นะคะแขนใหญ่แขนไม่กระชับนะคะเก่งก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยอ้วนมาก่อนนะคะก่อนเมื่อก่อนนะคะเก่งน้ําหนักนะคะ58-60ถึงกิโลกร,รัมนะคะแต่ว่า ตอนนี้นะคะน้ำนาเก่งอยู่ที่51 52นะขึ้นลงอยู่ประมาณนี้นะคะเพราะว่าเก่งมีตัวช่วยดีๆนะคะที่ชื่อว่าเมเนจีนะคะตัวนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมนะคะที่สารสกัดนําเข้าจาก USA นะคะและก็เกาหลีนะคะตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะมีตัวที่หลักๆอยู่3ตัวนะคะที่ทํางานคู่กับฮอร์โมนของร่างกายนะคะที่เข้าไปช่วยนะคะ เบิร์นบกไขมันนะคะแล้วก็เปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อนะคะตัวแรกเลยนะคะเรียกว่านะคะกินทีนะคะตัวนี้นะคะจะเข้าไปช่วยนะคะเรื่องการเาผาผลาญไขมันของร่างกายนะคะและตัววรีนะคะตัววรีนเนี่ยเขาบอกว่าจะไปช่วยนะคะลดขนาดเซลล์ไขมันของร่างกายให้กลับมาเป็นกล้ามเนื้อและพระเอกอีกตัวหนึ่งนะคะของ ตัวเมนจี้นะคะก็คือเซนิจี้ตัวนี้นะคะเขาไปเร่งการเผาผลาญไขมันให้เร็วขึ้นนะคะและที่สําคัญนะคะสตัวนี้นะคะทํางานร่วมกับฮอร์โมนของเรานะคะทําให้นะคะปรับระบบการกินของเรานะคะให้เป็นปกตินะคะบอกเลยว่าทานตัวนี้แล้วนะคะจะทานข้าวได้ปกติแต่จะทําให้เราอิ่มนานขึ้นนะคะจะทําให้เราไม่กินจุกจิตนะคะและ ที่สําคัญนะคะถ้าคนที่ชอบออกกําลังกายนะคะทานตัวนี้นะคะบอกเลยว่าจะออกกําลังกายได้นานขึ้นนะคะและนะคะบอกเลยว่าต้องลองะคะ่ะเพราะว่าเก่งอ่ะเป็นคนที่เคยทานยาลดน้ำหนักมาเยอะมากนะคะและเก่งทานตัวนี้นะคะบอกเลยว่าผลลัพธ์3เดือนที่ผ่านมานะคะนี่เลยค่ะดูมีเอวนะคะแล้วก็ที่สำคัญขาเล็กแขนเล็กลงนะคะบอกเลยอยากรู้ว่าเก่งลดไป แบบไหนนะคะเดี๋ยวไปดูรีวิวใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะและตอนนี้นะคะเก่งบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นนะคะซื้อ2แถม2ซื้อ3แถม3นะคะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ5 1 0ถึงโลนะคะทานภายใน3าเดือนบอกเลยว่าการันตีรูปร่างคุณจะเปลี่ยนไปแบบเก่งแบบนี้นะคะและที่สำคัญนะคะส่งฟรีต่างประเทศนะคะใครสนใจรีบทักเข้ามานะคะก่อนโปรโมชั่นหมดนะคะ ได้ยังไงพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ